สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามาดูบทบาทของ BlackRock นะครับ ผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต่อ Bitcoin นะครับ ว่าเขามีท่าทีอย่างไร ระหว่าง Bitcoin กับทองคำ ทาง BlackRock ระบุใน โฆษณาล่าสุดว่า Bitcoin ไม่ได้เป็นแนวความคิดหัวรุนแรงหรือ radical idea อีกต่อไป แต่เป็นสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่มีผู้คน มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกถือครองหรือใช้งานอยู่ อะไรที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนใจ ของ BlackRock ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับ กับ Bitcoin ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ BlackRock ได้เปิดตัว iShares Bitcoin Trust ซึ่งเป็น Bitcoin อี ที เอฟ ที่กลายเป็นกองทุนสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Larry Fink ซี อี โอ ของ BlackRock ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเรียก Bitcoin ว่าเป็นดัชนีการฟอกเงิน ได้กำหนดจุดยืนของเขาใหม่ เมื่อเร็วๆนี้โดยอธิบายว่ามันเป็นทางเลือก แทนทองคำ การเปลี่ยนแปลงนโยบายของ BlackRock นั้นน่าทึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยักษ์ใหญ่ใน Wall Street อื่นๆ เช่น Vanguard และ State Street ซึ่งก็เป็น ผู้จัดการ สินทรัพย์ระดับ ยักษ์ใหญ่เหมือนกัน ยังคงมีความระมัดระวังนะครับกับ Bitcoin นักวิเคราะห์ของ Wall Street และนักลงทุนเก่าแก่อย่าง Charles Ortel เชื่อว่า Vanguard หรือว่า State Street มีเหตุผลที่ดีเพียงพอ สำหรับข้อกังขานะครับของทางด้าน Bitcoin iShares Bitcoin Trust ซึ่งเป็น กองทุน อี ที เอฟ Bitcoin เป็นกองทุนที่นักลงทุนสามารถเข้าไปซื้อ ตัว อี ที เอฟ ซึ่งเป็น หน่วยลงทุนได้ และหน่วยลงทุนนี้สามารถที่จะซื้อขายเปลี่ยนมือได้ในตลาดหุ้นของทางด้านสหรัฐ นโยบายของทางการของสหรัฐ เริ่มที่จะเปิดกว้างหรือว่ายอมรับ ในสินทรัพย์ดิจิทัล มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศ ในการ หาเสียงเลือกตั้งว่าเขาต้องการให้สหรัฐอเมริกา เป็นเมืองหลวงของโลก ทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัล แรงสนับสนุนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่ง ในช่วงนั้นทุกคนมองว่าจะเข้าวินนะครับเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐทำให้มีการเก็งกำไรในสินทรัพย์ของทางด้าน Bitcoin รวมทั้งเงิน ดิจิทัลอื่นๆอย่างหนาแน่น ทำให้ Bitcoin นะครับทำราคา พุ่งระดับสูงสุดตลอดกาลนะครับเหนือ ยื่นเหนือกว่าระดับ หนึ่งแสน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin เรามาฟังความเห็นของ Charles Otel ต่อ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ Wall Street ว่ามีความ เห็นอย่างไรเกี่ยวกับความเสี่ยงของ Bitcoin ประการแรกนักลงทุนนะครับอาจมีความกังวลใจมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของ Bitcoin กับผู้ที่ไม่ประสงค์ดี ซึ่งอาจใช้สกุลเงินดิจิทัลนี้เพื่อฟอกเงินหรือทำกิจกรรม ที่ผิดกฎหมายอื่นๆประการที่สองรัฐบาลอาจจะทำการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของ Bitcoin หรือว่าเงินคริปโตอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจจะลดความน่าสนใจในการเป็นเจ้าของ เงินคริปโต รวมถึง การบังคับให้มีการเปิดเผยข้อมูลของนักลงทุนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เองอาจจะมีเรื่องของการเก็บภาษี ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือความเสี่ยงที่นักลงทุนมักที่จะอ้างถึง อีกประการหนึ่งก็คือความก้าวหน้าของการ คำนวณของระบบควอนตัมนะครับหรือว่าเทคโนโลยีควอนตัม อาจจะทำให้การแฮ็กเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐาน ของสกุลเงินดิจิทัลได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าการพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัม ยังคงดำเนินไปในระดับนี้ มี นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์หลายคนมองว่า ภายในอีกห้าปีหรือว่าไม่เกินสิบปี จีนอาจจะพัฒนาระบบเทคโนโลยีควอนตัมขึ้นจนอาจจะสามารถ แฮ็กเข้าไปสู่โครงสร้างพื้นฐานของสกุลเงินดิจิทัลได้ นอกจากนี้นะครับยังมีผลกระทบ ทางอ้อมของการขุดคริปโต ต่อค่าไฟฟ้าอัตราเงินเฟ้อและสิ่งแวดล้อม ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดความกังวลใจ ได้เช่นเดียวกันนะครับในขณะที่แคมเปญเกี่ยวกับเรื่อง อี เอส จี หรือ Environment Social Responsibility and Governance นะครับหรือว่าแคมเปญเกี่ยวกับเรื่อง การปกป้องสิ่งแวดล้อม การมีความรับผิดชอบต่อสังคม และการมี ธรรมาภิบาลนะครับอาจจะเป็นอุปสรรค ต่อการ ขุดคริปโตซึ่งต้องใช้ไฟฟ้า ในปริมาณ ที่มหาศาลนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อสิ่ง แวดล้อม นายโอเทลกล่าวต่อไปว่าสกุลเงินดิจิทัลมีการเพิ่มราคาอย่างน่าประทับใจนะครับในช่วงที่ผ่านมาและนักลงทุนที่ กล้าหาญนะครับ กล้าเดิมพันกับผู้ชนะที่พิสูจน์แล้ว อย่างไรก็ตามผู้ยังเชื่อว่าทองคำยังทำหน้าที่ เป็นแหล่งเก็บมูลค่า หรือ store of value ที่น่าเชื่อถือได้ มาเป็นเวลา นับพันปี ในเวลาเดียวกันนายโอเทลยอมรับว่า BlackRock เริ่มนะครับมีความรู้สึกที่ดี ในสิ่งที่นักลงทุนต้องการ และตอนนี้พวกเขาเชื่อว่าสกุลเงินดิจิทัล ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาจากแนวทางเชิงบวกของ BlackRock ต่อ Bitcoin เป็นที่ชัดเจนว่าพวกเขาเชื่อว่าบริษัทจะสามารถทำกำไรได้ด้วยการเสนอทางเลือกนี้แก่นักลงทุน การผลักดัน Bitcoin ของ BlackRock ทำให้ ชาวเน็ตบางส่วนคาดเดาว่าบริษัทกำลังพยายาม ที่จะเข้าไปครอบงำสกุลเงิน ดิจิทัล คำถามคืออะไรที่อยู่เบื้องหลังความสนใจของ BlackRock ใน Bitcoin คำตอบอาจจะอยู่ใน Outlook สองพันยี่สิบห้า ของ BlackRock ซึ่งเรียก Bitcoin ว่าการป้องกันความเสี่ยงทางยุทธวิธี ต่อความเสี่ยงเฉพาะเช่นทองคำ ในรายงานบริษัทเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงกว้าง ซึ่งอาจจะแซงหน้าการปฏิวัติอุตสาหกรรมทั้งในด้านขอบเขตและผลกระทบ BlackRock คาดการณ์ถึงการกระจายตัวทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลก ให้กลายเป็นกลุ่มที่แข่งขันกัน โดยมีกองกำลังขนาดใหญ่ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจโดยพื้นฐาน ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ BlackRock มองเห็นศักยภาพ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยง เช่นทองคำซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีความน่าเชื่อถือดั้งเดิมมาเป็นเวลายาวนาน รวมทั้งทรัพย์สินประเภทใหม่เช่น Bitcoin ซึ่ง จะเข้ามามีบทบาท ทองคำมีราคาพุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกัน เนื่องจากนักลงทุนต้องการป้องกัน ความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อ ที่พุ่งสูงขึ้นธนาคารกลางของหลายๆประเทศ ก็หันมา ถือครอง ทองคำในรูปของทรัพย์สินในเงินทุนสำรองในประเทศ โดยมีการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกไป เพราะมองเห็นถึงความเสี่ยงของพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ ที่ทางสหรัฐอเมริกาอาจใช้ดอลลาร์ เป็นอาวุธนะครับในการ sanction ประเทศที่มีการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ออกจากอิทธิพลของวอชิงตันดีซี อันเห็นได้จากที่ทางกระทรวงการคลังของสหรัฐได้มีการ sanction รัสเซียและยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียไป สามแสน กว่า ล้านโดยร่วมมือกับรัฐบาลของประเทศต่างๆทั้งหลายของยุโรปนอกจากนี้เอง ความเสี่ยงของดอลลาร์อยู่ที่การเสื่อมมูลค่าของมันจากการที่ รัฐบาลของสหรัฐยังคงเดินหน้าที่จะก่อหนี้โดยไม่มีวัน สิ้นสุด หนี้ของภาครัฐบาล ของทางด้านสหรัฐตอนนี้พุ่งไป แต่ระดับ สามสิบหก ล้านล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่สูงมาก จนทำให้ ทุกคนลงความเห็นเดียวกันว่ารัฐบาลสหรัฐไม่มี ปัญญาหรือว่าไม่มีความคิด หรือไม่มีความตั้งใจที่จะใช้คืนหนี้อยู่แล้ว ยกเว้น ว่าจะพิมพ์เงินใหม่หรือว่าออกพันธบัตรชุดใหม่ไปไถ่ถอนพันธบัตรชุดเก่า ซึ่งการกระทำเช่นนี้ต่อไปจะทำให้ความน่าเชื่อถือในฐานะการเงินของรัฐบาลสหรัฐ ลดลงหรือหายไปหรือจะทำให้มูลค่าของดอลลาร์เสื่อมลงจากการเพิ่มปริมาณของดอลลาร์มากมายเข้าสู่ระบบ นี่คือความเสี่ยงของดอลลาร์ซึ่งนักลงทุนเกือบจะทุกคนมองเห็น จึงหันมาให้ความสนใจกับทรัพย์สินที่มีความน่าเชื่อถือดั้งเดิมก็คือทองคำกับทรัพย์สินประเภทใหม่ก็คือ Bitcoin ซามาราโคเฮนนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุน ของ อี ที เอฟ และ Index Investments เขียนในรายงานของ BlackRock นะครับว่าศักยภาพของ Bitcoin ที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่ออุปทานที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้านั้นพบกับความ ต้องการที่เพิ่มขึ้น และความต้องการนั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยง ของนักลงทุนในศักยภาพของ Bitcoin ที่จะกลายเป็นเทคโนโลยีการชำระเงินที่แพร่หลาย มากขึ้น BlackRock ดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับแนวโน้มของการออกจากระบบดอลลาร์หรือ De-dollarization อย่างจริงจัง เหตุใด BlackRock จึงสนใจเทคโนโลยีการชำระเงินใหม่ นอกเหนือจากที่เน้นดอลลาร์เป็นหลัก ทอมโดนิลอนประธาน BlackRock Investment Institute กล่าวว่าการปรับเปลี่ยนของโลกาภิวัตน์ยังคงเกี่ยวข้อง กับการใช้สกุลเงินสำรองอีกด้วย ในขณะที่โลกแบ่งออกเป็นกลุ่ม ที่แข่งขันกันและรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลตะวันตก พึ่งพาการคว่ำบาตรและข้อจำกัดอื่นๆบางประเทศกำลังเปลี่ยนทุนสำรองของตนจากดอลลาร์สหรัฐไปเป็นทองคำ และสินทรัพย์อื่นๆขณะเดียวกัน ก็ดำเนินการจัดหาเงินทุนเพื่อการค้าในสกุลเงินที่ไม่ใช่ดอลลาร์มากขึ้น นี่หมายความว่า BlackRock กำลังดำเนินการออกจากระบบดอลลาร์อย่างจริงจัง และเตรียมพร้อมสำหรับการ สั่งซื้อ หรือว่ายอมรับระบบการเงินระบบการชำระเงินสกุลเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลที่หลากหลายทั่วโลกหลังจากยุคของดอลลาร์หรือไม่เวลาจะบอกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ของบริษัท BlackRock ที่มีต่อ Bitcoin หมายถึง อะไร เวลาหมดลงพอดีสำหรับ IMCTNEWS Podcast ท่านผู้ฟังสามารถติดตาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ